คุณแม่เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ คุณแม่ก็จะแพ้อากาศ แพ้ฝุ่น คุณแม่มีปัญหาในเรื่องของท้องผูกหนักสุดเลยนะคะ คุณแม่ก็เป็นเหมือนภูมิแพ้กดทับอะนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่สามารถทานยา คุณแม่ส้มโอนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสองค่ะ น้องมิมี่นะคะ ลูกสาวคนแรกนะคะ วัยหนึ่งขวบสองเดือนค่ะ แล้วตอนนี้คุณแม่ก็กำลังตั้งครรภ์นะคะเจ็ดเดือนแล้วค่ะ คือคุณหมอบอกว่าโปรตีนนะคะไม่ได้มาจากเนื้อนมไข่แต่โปรตีนสามารถมาจากพืชได้นะคะ ดังนั้นคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ก็สามารถทานโปรตีนที่มาจากพืชแล้วก็ทานให้หลากหลายมากขึ้น จะช่วยบำบัดแล้วก็ช่วยในเรื่องของการรักษาโรคที่เราเป็นได้ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ แม่เป็นคนติดหวานนะคะ ชอบน้ำโกโก้น้ำหวานอยู่แล้ว คุณแม่ก็ได้ความรู้กลับไปว่าอ๋อทำไมตัวคุณแม่ถึงติดหวาน คุณแม่ของคุณแม่เป็นคนชอบทานหวานทำให้เราอ่ะได้ความเคยชินจากการทานหวานมา ความรู้สึกแรกรสชาติอะค่ะ นมผสมธัญพืชหน่อยๆ กากใยนิดๆนะคะ แล้วก็มีความหวานที่ปลายลิ้นไม่ได้หวานน้ำตาล ได้โปรตีนจากพืชที่เหมาะกับคุณแม่คือหนึ่งแก้วก็ทำให้เราอยู่ท้องด้วย ที่สำคัญเลยค่ะแม่ๆทำให้ลูกในครรภ์ของเรานะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะเขาได้โปรตีนที่ดีที่สุดไว้ใจได้นะคะ เพราะว่า Mega We Care เนี่ยเขาเป็นแบรนด์วิตามินที่เรียกว่า worldwide นะคะ แล้วก็แม่ๆหลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้วนะคะ และตัวนี้เขาออกมาตอบโจทย์คุณแม่ท้องเลย แม่ส้มโออยากเชิญชวนแม่ๆทุกท่านนะคะ เพื่อลูกและก็สุขภาพของคุณแม่นั่นเองค่ะ
MOMz NATURA ดูแลคุณและคนที่คุณรักในช่วงเวลาสำคัญ Mega We Care.